เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของผู้คนที่มาร่วมงานบ่งบอกถึงความสุขและความเพลิดเพลินที่ได้รับจากกิจกรรมในครั้งนี้ เต็นท์เป็นจำนวนมากถูกนำมาตั้งในงานกิจกรรมคืนความสุขให้กับประชาชนที่ทางกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 6 ได้จัดขึ้นที่บริเวณชุมชนบางใหญ่จนทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงต่างก็ให้การตอบรับกับกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างดี
ก็ ทำให้คนในชุมชนละแวกนี้ เกิดความแบบว่าเขาก็อยากจะมาดูว่าเขาทำอะไรใช่ไหมฮะ ก็ดีฮะว่าเขาได้ทำให้คนเนี่ย มา ชุมนุมกันและเกิดความรักความสามัคคีเขาทำอะไรเราจะได้รู้ครับ
ซึ่งการบริการตรวจสุขภาพจากหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ การบริการตรวจช่องปากและถอนฟัน การตัดผมจากศูนย์ฝึกอาชีพมีนบุรี เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ประชาชนที่มาร่วมงานต่างก็ให้ความสนใจเป็นจำนวนไม่น้อย
การลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่ทางเจ้าหน้าที่ได้จัดไว้ให้ประชาชนที่มาร่วมงานนั้นได้มีโอกาสถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
โดยการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งตำรวจทหารและข้าราชการฝ่ายปกครองต่างๆขณะเดียวกันผู้ที่จัดงานในครั้งนี้ก็ได้บอกว่ารู้สึกดีใจที่เห็นผู้คนส่วนใหญ่มีความสุขกับกิจกรรมที่ทางคสช.ได้จัดขึ้น
เนื่องจากประชาชนคนไทยเนี่ย พบกับ ความไม่มีความสุขมาตลอด 7 เดือนที่ผ่านมา จากการที่กลุ่มต่างๆ เกิดความขัดแย้งนะครับ กระทบต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับ ตามนโยบายของท่านหัวหน้าคสช.นะครับ ท่านต้องการที่จะสร้างบรรยากาศแห่งความปรองดองสมานฉันท์รวมทั้งคืนความสุขให้กับประชาชนในชาตินะครับ จึงได้ ต้องการที่จะจัดงานซึ่งมีความบันเทิงมีบริการต่างๆ
ถึงแม้ว่ากิจกรรมคืนความสุขของทางคสช.จะจัดขึ้นมาเป็นเวลากว่า1 เดือนแล้วแต่การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ยังคงเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากประชาชนในชุมชนบางใหญ่ได้เป็นอย่างดีกษกรประดับมุกและสวรักษ์ชะอ้อนชมถ่ายภาพณัฐพงษ์รอดกันภัยข่าว5หน้า1รายงาน